ข้ามีอะไรจะแนะนำเจ้านะสหายเผื่อเจ้าสนใจนะ
7 บอยที่ผมช่วยดู
สนใจหรือเปล่าเราจะไปอีกยุคนึงอ่ะสหายบอล และคำพูดแบบเนี้ยเจ้าพูดเป็นหรือเปล่าสหาย
โพรวมเคสหนึ่งนะ
พูดเป็นซี่สหาย
โอ้โหที่นั่นก็ไปพูดกันแบบนั้นนะสหายข้า
ยังไงเจ้าก็โทรมาแล้วกัน
โอ้โหที่นั่นไม่มีโทรศัพท์นะเขามีแต่นกพิราบนะสหายข้า กูว่าพัง ข้าขอทางหน่อยได้ไหมสหายข้า ใครจะซื้อ
หลังบ้านตะก๊อตเก่าเลยบ้านตะก๊อตเก่า
โอเคโล่งใจได้เลยบ๊อบมาแล้ว เพื่อน ช่วยเพื่อนด้วยแค่นั้นแหละเดี๋ยวอุ้มเอง
FMJ ป่ะ FMJ อุ้ม
8 ตี8สีดำฮอแท็กอยู่ทางบ้านอินเวด
ไอ้ดอนมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยว FMJ มี FMJ อุ้ม
แม่งอุ้มเราเยอะจังวะไอ้เหี้ย
โดนหน้าบ้านเขาครับลุง
เออ044
หน้าบ้านเมื่อกี้
ไงว่าไง
ประมาณเท่าไหร่4เคสได้ปะ
5 5
แล้วพี่
โอ้สหายบอลเป็นไงบ้าง
ว่าสบายดีครับลุงสบายดีครับ
ข้ามีอะไรจะแนะนำเจ้านะสหายเผื่อเจ้าสนใจนะ
7 บอยที่ผมช่วยดู
สนใจหรือเปล่าเราจะไปอีกยุคนึงอ่ะสหายบอล
ครับ
สนใจหรือเปล่า
สนใจครับสนใจครับสนใจครับยุคอะไรครับ
ฝั่ง
เราก็ถามหัวไหล่เจ้าดูแล้วกันนะสหายบอล
นี่บ้านเขานะ
แล้วเจ้าจะไหวหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้นะ
มีอะไรที่ผมไม่ไหวอะลุงมันต้องไหวอยู่แล้วดิมันคือยุคอะไรครับ
ลองถามหัวไหล่เจ้าดูสหายบอลนะแล้วค่อยคุยกันอีกที
เขา2เคสแล้วนะ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมเล่นเป็นนะลุงผมเล่นเป็นนะ
แล้วคำพูดแบบเนี้ยเจ้าพูดเป็นหรือเปล่าสหาย
โพรวมเคสหนึ่งนะ
พูดเป็นซี่สหาย
โอ้โหที่นั่นก็ไปพูดกันแบบนั้นนะสหายข้า
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
ให้ข้าไปศึกษาดูอีกทีนึงแล้วเจ้าจะไปตอนไหนแล้ว
เดี๋ยวข้าจะแจ้งเจ้าอีกทีนะสหายข้า
เลย ข้ารอเจ้าอยู่ยังไงเจ้าก็โทรมาแล้วกัน
โอ้โหที่นั่นไม่มีโทรศัพท์นะเขามีแต่นกพิราบนะสหายข้า
ยังไงเจ้าก็ส่ง
เข้าเมืองน่าจะเข้าเมืองเนาะ
กูว่าพัง
เจอมาตรงข้อกหมูเสาร์อาทิตย์แล้วอาจจะวนเข้าบ้านนะ
หน้าบ้านมันตำรวจอยู่พี่ เคสแค่นี้พี่บ๊อบเล่นเลยนะพี่บ๊อบผมมาเคสเลยนะ
โอ้สหายจุบ
เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างสหาย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตอนนี้กำลัง จดหมายให้ชาวปลัดอำเภอเชอรี่มาช่วยอยู่ที่หน้าบ้านฟาเตส
ผีอ่ะเขาผีอ่ะ
หน้าบ้านฟาเตสอยู่อ๋อข้ารู้แล้วสหาย นี่เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วสายข้าเขาเจอแล้วคันนึงกำลังกลับบ้านไปฟาเตสแล้วสาย
ตกน้ำหรือเปล่าไม่รู้
หลุดกันลง
หมดเลยนะเคสไปโซนบน
ได้พี่บ๊อบช่วย พี่บ๊อบคนเดียวเลยมาพอแล้วมั้งพี่ชาย อ้าวหนูบ๊อบคนเดียวพอแล้วนะ
ยิงได้ไหมยิงลงได้ไหม
สามเบิร์ดนี่บ้านเขานะ
เดี๋ยวคอเลย จ้าจ้า
โว้โว้สหายข้าขอสหายข้าคืนได้หรือเปล่า
นะเคสเรา MVP นะ
ข้าขอสหายข้าคืนได้หรือเปล่าสหายข้า สหายโว้โว้
ไม่ได้ครับลุงไม่ได้
โอ้ที่นั่นไม่พูดกันแบบนั้นนะสหายข้า โอ้ โว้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 
พี่บ๊อบมาอีกพี่บ๊อบหน้าเต้นตีลิงเต้นตีลิง
ใช่14แคท14แคทใช่ใช่จุด
ชนกำลังเข้าบ้านกำลังเข้าบ้าน
ไม่กำลังเข้าบ้านเคสหนึ่งกำลังเข้าบ้านเคสหนึ่งทางรถไฟตรงไปแล้วทางรถไฟ
บ้านพอเลย
เข้าบ้านสองเคสเลยป่ะตอนนี้ เว้ยไปดิ
เอิร์ธเมืองบนนะปั๊มเมืองบนปั๊มเมืองบนแถวโคสลาย
ตามไปบ้านเต้น รถไฟ
รอดหนึ่ง
คารินวิโรจน์ใช่ไหมพี่ตอนนั้นเต้นรถไฟพี่บ๊อบมาเต้นดีเต้นรถไฟบ้านปาเต้ดิพี่
โว้สหาย
ไฟบ้านฟาเต้
เจ้าก็แม่นเหมือนกันนี่สหายข้า
ทางเรเบลวะ
โว้สหาย
ใช่ผมได้อยู่นะ
จะพังแล้วจะพังแล้วแต่ยัง
ในประเทศเก่า ชน คันนั้นแหละแท็กตาม
พี่นำเลยพี่นำเลย
โว้สหาย ให้ตายเถอะ
กลับบ้านอยู่ที่สามแยกสะพานสามแยกของปาเตสมันเหินไป
จะเหินเข้าบ้าน
บ้านพี่จะเข้าบ้านจะเข้าบ้าน ชนเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เส้นตีลิง
จับไม่จับไม่จับ
จับเลยครับเอาเลยครับครับ
โอ้สหายข้าบอกแล้วให้ส่งตัวสหายข้ามาน่ะ ข้าขอสหายข้าแล้วกันนะสหาย ข้าขอสหายข้า
ครับชุบแล้วชุบแล้ว
ข้าขอบคุณพวกเจ้ามากนะสหาย โว้สหายแปะเป็นไงบ้าง
รอดแล้วครับคุณรุ่ง
โว้โว้ที่นั่นไม่พูดกันแบบนั้นสหาย
โจนกลับโจนกลับ
เส้นดินกำลังขึ้น
รถบัสครับเดี๋ยวผม
โอ้ เฮียรถบัสไอ้สัตว์
เฮ้ยมีข้างหลังเพชร ไปที่เดิมแล้วไปที่เดิม
รถไฟรถไฟ ยางแตกขวาหลังขวาหลัง ขวาหลังแตก
เข้าบ้านไปเนี่ยเข้าบ้าน สวยยอด
เฮ้ยใครเอ๋ออ่ะ นั่นไม่ใช่พวกเรานะ แก๊งอะไรตีกันอ่ะ
โคอีครับโคอี
โคอีเอ๋อเหรอ
ไอ้โคอีอุ้ม
ได้
โอ้โหเฮียเจอใครวะ
บอกไว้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 
รถมันแข็งแข็งแปลก
แล้วบ๊อบอีกที ดับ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 
โอ้ยเฮียโคอีแม่งเอาจัดเลยสัตว์ โอ้พวกสหายพวกเจ้านั้นน่ะนะก็ยืนดูเหมือนเดิม พวกเจ้ามีแบ่งปันที่ช่วยเหลือข้าบ้างหรือเปล่าสหายข้า